สะบัดแขนโบก โบกซ้ายโบก โบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิด
น่ารักอ่ะ
บิดบิดบิด
ชอบอ่ะ ที่โรงเรียนทำให้เป็นทุกเช้าเลย
บิด บิดบิด
ที่โรงเรียนเราก็มีนะพี่เฟิร์นนะ
บิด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  ลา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 
เฮ้ยมันลื่นเหรอ บีบีอย่ามาใกล้ข้างหน้าบีบี
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาขึ้นสูงปั่นปั่นปั่นขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก